สวัสดีครับ นี่คือการพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2021 ในแมตช์ระหว่างวัตฟอร์ดทีมอันดับที่ 17 ของตารางที่เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยูทีมอันดับที่ 6 ของตาราง โดยเกมระหว่างวัตฟอร์ดและแมนยูในแมตช์นี้จะลงเตะกันในวันเสาร์ที่ 20 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ในเวลา 22 นาฬิกาหรือว่าเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย โดยผลงานในนัดล่าสุดวัตฟอร์ดภายใต้การคุมทัพของคาลดิโอ ลานิเอลี่พวกเขาเพิ่งบุกไปพ่ายแพ้ให้กับอาร์เซนอลมา0-1 โดยทำให้จากการลงสนาม 11 นัด วัตฟอร์ดสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัด เสมอเป็น 1 นัด และแพ้ไป 7 นัด มี 10 คะแนน โดยยิงไปได้ 12 ประตู เสียไป 19 ประตู และรั้งอยู่ในอันดับที่ 17 ของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่วนแมนยูของโอเล่กุนนาโซชา ในนัดที่ผ่านมาพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับแมนซิตี้ไป0-2 และทำให้จากการลงเล่น 11 นัด แมนยูสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัด เสมอไป 2 นัด และแพ้ไป 4 นัด มี 17 คะแนน โดยยิงไปได้ 19 ประตู เสียไป 17 ประตู และรั้งอยู่ในอันดับที่ 6 ของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดย Head to Head 5 นัดก่อนหน้านี้ที่ทั้งคู่พบกัน เป็นแมนยูที่ทำได้ดีกว่า และเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 นัด ส่วนวัตฟอร์ดนั้นชนะไปได้ 1 นัด โดยสถิติที่น่าสนใจคือ 5 นัดหลังสุดวัตฟอร์ดนั้นสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ส่วน 4 นัดที่เหลือพวกเขาพ่ายแพ้ทั้งหมด ส่วนแมนยู 5 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก พวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเช่นกัน ส่วน 4 นัดที่เหลือแบ่งเป็นเสมอ 1 และแพ้ไป 3 นัด ซึ่ง 5 นัดหลังสุดนี้แมนยูเสียประตูไปถึง 12 ประตูด้วยกัน โดยรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามวัตฟอร์ดภายใต้การคุมทัพของคาลดิโอ ลานิเอลี่ พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 โดยผู้รักษาประตูเป็นเบนฟอสเตอร์ กองหลัง 2 คนเป็นเครกแคทคาร์ดและวิลเลียมทูธเอกอง แบ็คขวาเป็นกิโก้เฟเมเนีย แบ็คซ้ายเป็นอดัมมาซิน่า ส่วนกองกลางตัวรับเป็นมุสซาซิโซโก กองกลาง 2 คนได้แก่ยูไลคุตกาและโอซานตูฟาน ปีกขวาเป็นอิสไมล่าซา ปีกซ้ายเป็นเอมานูเอลเดนนิส และกองหน้าตัวเป้าเป็นโจชัวคิง ส่วนแมนยูภายใต้การคุมทัพของโอเล่กุนนาโซชา พวกเขาน่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 โดยผู้รักษาประตูเป็นดาบิดเดเคอา กองหลัง 3 คนได้แก่วิกเตอร์ลินเดเลิฟ แฮร์รี่แม็กควาย และลาฟาเอลวาราน วิงแบ็กขวาเป็นอารอนวันบิซาก้า วิงแบ็กซ้ายเป็นลุคชอ กองกลาง 2 คนได้แก่สกอตแม็กโทมิเน่และเฟส ส่วนกองกลางตัวรุกเป็นบรูโน่แฟร์นันเดส และกองหน้าตัวเป้าเป็นมาคัสแรดฟอร์ดที่จะจับคู่กับคริสเตียโนโรนัลโด ซึ่งเมื่อดูจากขุมกำลังนักเตะแมนยูนั้นมีขุมกำลังที่ดูจะเหนือกว่าวัตฟอร์ดอยู่หลายขุม แต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างแย่ณช่วงเวลานี้ น่าจะทำให้การออกไปเยือนวัตฟอร์ดในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอน แต่เมื่อกลับไปดูที่ทางวัตฟอร์ดณเวลานี้พวกเขาเองก็ฟอร์มย่ำแย่เช่นกัน ซึ่งนั่นทำให้มีสิทธิ์สูงที่แมนยูจะสามารถบุกมาเก็บชัยชนะออกไปได้ แต่จะยิงได้มากกว่า1ลูกหรือไม่นั้นก็คงต้องไปลุ้นกันอีกที ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพรีวิวศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในแมตช์นี้ แล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง คิดว่าระหว่างวัตฟอร์ดและแมนยูใครจะเป็นผู้ชนะ และผลการแข่งขันในแมตช์นี้จะออกมาเป็นยังไง ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ